Do you solemnly swear that you will support and defend the Constitution of the United States against all enemies, foreign and domestic,
พรรคริพับลิ กันเตรียมเข้ากุม บังเหียนอำนาจฝ่าย นิติบัญญัติของสหรัฐทันที
that you will bear true faith?
หลังพิธีสาบานตนรับตำแหน่งสมาชิกรัฐสภาชุดใหม่อย่างเป็นทางการในเดือนมกราคมนี้ ตัวแทนพรรคริพับลิกันสามารถเอาชนะคู่แข่งจากพรรคเดโมแครตเข้าครองเสียงข้างมากทั้งวุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎรจากการเลือกตั้งกลางเทอมที่ผ่านมา ทีมยุทธศาสตร์ของพรรคริพับลิกันเชื่อว่าชัยชนะในรัฐสภาจะปูทางไปสู่ชัยชนะในเวทีเลือกตั้งผู้นำสหรัฐในอีกสองปีข้างหน้า
We had better candidates, and we had candidates who could unite the Republican coalition, and of course that's what it's gonna take in two thousand sixteen.
People said on election day they didn't want.
แม้ริพับลิกันจะมีบุคลากรที่มีศักยภาพจะก้าวขึ้นเป็นผู้นำสหรัฐหลายคน ไม่ว่าจะเป็นอดีตผู้ว่าการรัฐฟลอริดาแห่งตระกูลบุช คือนายเจฟบุช หรือนายคริสคริสตี้ผู้ว่าการรัฐนิวเจอร์ซีย์ และนายเท็ดครูซวุฒิสมาชิกฝีปากกล้าจากเท็กซัส แต่ในสายตาทีมยุทธศาสตร์ของพรรคแล้วผู้ที่จะก้าวขึ้นมาเป็นตัวแทนพรรคจะต้องมีความสามารถที่จะประสานกลุ่มต่างๆในพรรคให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
Whoever wins it will demonstrate an ability to join Tea Party, Libertarian, establishment, social conservative, and internationalist Republicans all in one coalition and get enough of each of those groups, uh, to build a majority.
หันไปมองคู่แข่งอย่างเดโมแครตซึ่งกำลังเผชิญกับความท้าทายที่จะแตกต่างออกไปในการเลือกตั้งในอีกสองปีข้างหน้า นักยุทธศาสตร์ของเดโมแครตมองว่าประเด็นนโยบายทางเศรษฐกิจจะเป็นจุดแข็งและจะนำไปสู่ชัยชนะของผู้แทนพรรคที่จะลงเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ
And as Democrats, the number one thing we need to do is lay out our economic plan and agenda for the future that ensures that everyone in this country can have a chance of prosperity for themselves and their kids.
เบื้องต้นมีความชัดเจนว่าอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนางฮิลลารีคลินตันเตรียมลงสมัครแข่งขันเป็นตัวแทนพรรคเข้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดี ซึ่งนักยุทธศาสตร์ของพรรคระบุว่าหากอดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งต้องการประสบความสำเร็จ ก็จำเป็นจะต้องเว้นระยะห่างระหว่างเธอกับประธานาธิบดีบารักโอบามาหลังคะแนนนิยมของผู้นำสหรัฐเริ่มลดลงอย่างชัดเจนตั้งแต่การเลือกตั้งกลางเทอมที่ผ่านมา
I think a lot of people are now concluding, rightly or wrongly, that while Obama was changed, that he didn't have as much experience as we needed to actually get things done. Nobody questions Secretary Clinton's qualifications and experience.
Proud of the work we've done.
อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์ด้านนโยบายการเมืองมองว่าแม้นางคลินตันจะได้รับความนิยมแต่เธอก็ต้องเผชิญกับผู้ท้าชิงคนอื่นๆภายในพรรคด้วยเช่นกันโดยคาดว่าเธอจะถูกโจมตีอย่างหนักในประเด็นนโยบายด้านการต่างประเทศที่แข็งกร้าวมากเกินไป ขณะเดียวกันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่พรรคเดโมแครตจะยังคงรักษาเก้าอี้ในทำเนียบขาวต่อไปเป็นสมัยที่สามต่อจากวาระของประธานาธิบดีบารักโอบามาที่จะสิ้นสุดลงในการเลือกตั้งครั้งหน้า
I will tell you that it is exceedingly difficult for one party to win three presidential elections in a row.
นักยุทธศาสตร์การเมืองของพรรคฝ่ายตรงข้ามมองว่าเป็นเรื่องยากมากๆที่พรรคการเมืองเดียวจะสามารถชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีได้ถึงสามสมัยติดต่อกัน และครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นก็คือในสมัยรองประธานาธิบดีจอร์จบุชผู้พ่อได้รับเลือกให้เป็นผู้นำสหรัฐต่อจากประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกนจากพรรครีพับลิกันที่ครองตำแหน่งเป็นสมัยที่สองในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด หรือเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีก่อน พินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันครับ